ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอมาเวล มาเวลจ๋า มาเวล ตื่นแล้วเหรอคะ มาเวลครับ ตื่นแล้วเหรอ มาเวลครับ ตื่นแล้วเหรอ นอนท่าน่าเกลียดนะ นอนท่าน่าเกลียดนะคะ นอนท่าน่าเกลียดนะคะ อ๋อ ง่วงมากเหรอคะ ง่วงมากเหรอครับ มาเวลครับ มาเวล มาเวล มาเวลครับ ลืมตาหน่อยค่ะ ตลกมาเวล